หุ้นกู้บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.2% นะครับเป็นหุ้นกู้ระดับ A บวก บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนนะครับเปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่นะครับมันมี 2 ช่วงนะช่วงที่ 1 วันที่ 9 10 11 ตุลาคม 2566 แล้วก็ช่วงที่ 2 วันที่ 26 27 นะครับและ 30 ตุลาคม 2566 นั่นเอง แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนะครับบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 3 ชุดด้วยกันนะครับมาดูทีละชุดกันเลยดีกว่าชุดที่1นะครับหุ้นกู้อายุ 5 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.55 ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 นะครับหุ้นกู้ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนชุดที่ 2 หุ้นกู้อายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.8 ต่อปีนะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 และหุ้นกู้ชุดสุดท้ายนะครับ หุ้นกู้อายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4.2 ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2576 นะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้เสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปผู้ลงทุนทั่วไปหรือผู้ลงทุนสถาบันสามารถจองซื้อได้นะครับมูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนั่นเอง โดยอยู่ภายใต้นะครับโครงการตราสารหนี้ของบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนปี 2565 นะครับซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนปี 2565 วงเงิน 295,000 ล้านบาทนะครับโดยโครงการมีอายุ 2 ปีอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2566 นะครับ หุ้นกู้ชุดที่ 2 และชุดที่ 3 นะครับชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 เนี่ยนะครับเปิดตั้งแต่ช่วงที่ 1 นะครับคือวันที่ 9 ถึง 11 ตุลาคม 2566 นะครับสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปนะครับไม่รวมถึงผู้ลงทุนสถาบันและนิติบุคคลที่เป็นสหกรณ์ ช่วงที่ 2 นะครับระหว่างวันที่ 26 27 และ 30 ตุลาคม 2566 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้เยาว์และผู้ลงทุนสถาบันส่วนช่วงที่ 4 นะครับอยู่ในชุดที่ 4 อยู่ใน ระหว่างวันที่ 26 27 และ 30 ตุลาคม 2566 สำหรับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับไม่รวมถึงผู้ลงทุนรายใหญ่ที่เป็นบุคคลธรรมดานะ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับมีดังต่อไปนี้ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 นะครับ ช่วงที่ 1 นะจัดจำหน่ายโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ช่วงที่ สำหรับหุ้นกู้นะครับ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 และชุดที่ 3 ในช่วงที่2นะครับ และหุ้นกู้ชุดที่4นะครับ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนนะครับ การเสนอขายหุ้นกู้นี้นะครับ ขอสงวนสิทธิ์ในการเสนอขายสำหรับบุคคลบางลักษณะนั่นเองนะครับ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ เดี๋ยวให้ดู fact sheet กันเล็กน้อยนะครับ บริษัท CPALL จำกัดมหาชน เป็นผู้ออกหุ้นกู้นะครับ ระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 3 ก็สีเขียวเลยนะ เพราะนั้นก็ ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงต่ำนะครับ พูดง่ายๆเลยนะ ถ้าคุณเดินออกไปหน้าปากซอย คุณอาจจะเห็นนะครับร้าน 7-Eleven นั่นแหละนะครับ คือมีแหล่งลงทุนที่นั่นแน่นอนนะครับ ก็เป็นที่หมายปองนะครับสำหรับ นักลงทุนหลายท่านนะครับ หลายท่านเล็งเอาไว้นะ เพราะว่า ไม่เปิดกันทุกปีเต็มภายในวันแรกเลย ส่วนใหญ่จะเต็ม แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มอย่างเงี้ยนะครับ เรามาดูความเสี่ยงกันบ้างนะ แม้จะสีเขียวเราก็ มาทำความเข้าใจความเสี่ยงกันหน่อยดีกว่านะครับ 1ความเสี่ยงต่อการดำเนินธุรกิจนะครับ ได้แก่ความเสี่ยงจากการถูกยกเลิกเครื่องหมายการค้า 7-Eleven นะครับ หากเกิดเหตุยกเลิกสัญญาให้ใช้สิทธิ์ที่บริษัททำกับเซเว่นนะครับสหรัฐอเมริกา จะมีผลให้ใช้สิทธิ์เครื่องหมายการค้าเซเว่นและเครื่องหมายการค้าที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยจะถูกยกเลิกนะครับ ซึ่งอาจก่อให้เกิดผลกระทบการดำเนินธุรกิจและของบริษัทนะครับ อย่างมีนัยสำคัญและอาจจะต้องชำระค่าเสียหายต่างๆ ให้แก่ 7-Eleven นะครับใน สหรัฐอเมริกานะครับ อย่างไรก็ดีจากความสัมพันธ์อันดีกว่า 31 ปี บริษัทยังไม่เคยมีกรณีพิพาทแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นความเสี่ยงที่ไม่ได้ต้องเครียดอะไรนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงจาก ข้อผิดพลาดและขัดข้องของศูนย์กระจายสินค้า และเส้นทางขนส่งย่อมมีผลเสียหายต่อการขายสินค้านะครับของร้าน 7-Eleven และโอกาสทางธุรกิจตามกลยุทธ์ที่กำหนดไว้ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงกฎหมายและนโยบายภาครัฐ การออกระเบียบข้อกฎหมายใหม่ อาทิการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย ของหน่วยงานรัฐการบังคับใช้กฎหมายต่างๆนะครับ 2. ความเสี่ยงด้านการเงิน บริษัทและบริษัทย่อยมีหนี้สินที่เป็นภาระนะครับ ดอกเบี้ยที่ไม่รวมหนี้สินตามสัญญาเช่า ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2566 จำนวน 339,372 ล้านบาท และลดลงจำนวน 21,601 ล้านบาทนั่นเอง นะครับจากสิ้นปี 65 อย่างไรก็ดีการที่บริษัทยังคงมีภาระหนี้สินที่มีดอกเบี้ยเป็นจำนวนมากอาจส่งผลกระทบให้บริษัทมีต้นทุนในทางการเงินเพิ่มขึ้นและอาจส่งผลต่อความสามารถในการชำระหนี้ของตัวบริษัทรวมถึงอาจส่งผลให้อัตราส่วนทางการเงินที่ต้องดำรงเกินระดับที่กำหนดไว้ในข้อกำหนดสิทธิ์ของหุ้นกู้ได้นะครับอย่างไรก็ดีบริษัทยังคงดำเนินธุรกิจโดยสามารถรักษาผลประกอบการให้มีผลกำไรและสร้างกระแสเงินสดได้อย่างต่อเนื่องซึ่งส่งผลให้บริษัทสามารถดำรงข้อปฏิบัติทางการเงินใดๆภายใต้นะครับสัญญาหุ้นกู้รวมถึงหุ้นกู้ใดๆที่บริษัทมีหนี้ค้างชำระอยู่ในปัจจุบันได้นะครับนอกจากนี้ถึงแม้ว่าบริษัทมีการจัดหาเงินทุนจากผ่านการ ออกตราสารหนี้เป็นหลักนะครับอย่างไรก็ดี บริษัทก็ยังคงมีความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนอีกหลายอย่างนะครับหลายช่องทางเช่นเงินกู้จากสถาบันทางการเงินต่างๆนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ